สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.2 ที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาสุขศึกษา กับคุณครูฮาซูฮาอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในหัวข้อเรื่องอาหารดีมีประโยชน์ นักเรียนทุกคนอยากทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าอาหารดีมีประโยชน์นั้นมีอาหารอะไรบ้าง ถ้านักเรียนทุกคนอยากทราบแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันพร้อมๆเลยนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ เลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ นักเรียนดูสิคะในภาพ อาหารเหล่านี้มีประโยชน์ต่อนักเรียนหรือไม่อย่างไร Yes or no นะคะ คุณครูเชื่อว่าทุกคนก็ต้องตอบว่า yes ใช่ไหมคะ Yes ก็คืออาหารจำพวกผักผลไม้ต่างๆ ส่วน no ก็คืออาหารจำพวกแป้งนะคะ อย่างเช่น พิซซ่า โดนัท เฟรนช์ฟราย เบอร์เกอร์ ไก่ทอดนะคะ ไอศครีม แล้วก็อื่นๆนะคะ แสดงว่านะคะ นักเรียนทุกคนเลือก yes นะคะ yes ก็คืออาหารที่มีประโยชน์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ อาหารคืออาหารนะคะ ก็คือสิ่งที่บริโภคเข้าไปแล้ว ให้ประโยชน์แก่ร่างกาย อย่างเช่น ทำให้ร่างกายเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย โดยไม่มีพิษภัยและให้โทษแก่ร่างกายนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า อาหารที่มีประโยชน์นั้นมีอาหารอะไรบ้าง ในแต่ละวันเราต้องกินอาหารเพื่อให้ร่างกายได้รับพลังงานจากสารอาหาร ทำให้เราเจริญเติบโตและแข็งแรง ช่วยป้องกันโรคและอาการเจ็บป่วยต่างๆได้นะคะ เรามาดูนะคะ ในการเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์ มีหลักในการปฏิบัติดังนี้ 1. เลือกกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ เหมาะสมกับความต้องการของคนในแต่ละวัย โดยกินอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ด้วยกันนะคะ ในแต่ละมื้อ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าอาหารหลัก 5 หมู่นั้นมีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันนะคะ หมู่ที่ 1 โปรตีน โปรตีนได้มาจากเรากินเนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อไก่ เนื้อวัวนะคะ ปลา ไข่ นม แล้วก็ถั่วนะคะ ถ้าเรากินเนื้อสัตว์ไข่นมถั่วแล้ว สารอาหารที่ร่างกายจะได้รับก็คือโปรตีนนั่นเองนะคะ ต่อไปหมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรตนะคะ คาร์โบไฮเดรตก็มาจากการที่เรานั้นไปรับประทานข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก แล้วก็มันนะคะ แล้วก็จะมี เกี่ยวกับ ขนมปังต่างๆนะคะ ที่ทำมาจากแป้ง ถ้าเราไปรับประทานอาหารเหล่านี้แล้วนะคะ ร่างกายของเราก็จะได้รับสารอาหารที่เรียกว่าคาร์โบไฮเดรตนั่นเองค่ะ ต่อไปหมู่ที่ 3 นะคะ เกลือแร่หรือว่าแร่ธาตุนะคะ เกลือแร่ก็มาจากการที่เรานั้นไปรับประทานพืชผักต่างๆ ถ้าเรารับประทานพืชผักต่างๆแล้วนะคะ ร่างกายของเราก็จะมีระบบการขับถ่ายที่ดี ผิวพรรณก็จะดีด้วยนะคะนักเรียน ต่อไปหมู่ที่ 4 นะคะ วิตามิน วิตามินก็คือเราไปรับประทานผลไม้ต่างๆ ถ้าเรารับประทานผลไม้แล้วนะคะ ร่างกายของเราก็จะได้รับสารอาหารที่เรียกว่าวิตามินนั่นเองนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนคงที่จะชอบผลไม้กันนะคะ ต่อไปหมู่สุดท้ายนะคะ หมู่ที่ 5 ไขมัน ไขมันก็ได้มาจากทั้งไขมันที่ได้มาจากพืช และไขมันที่ได้มาจากสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เนย หรืออาจจะเป็นกะทินะคะ ก็มาจาก ไขมันทั้งหมดนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดู การเลือกรับกินอาหารที่มีประโยชน์ในข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 2 เลือกกินอาหารที่ปรุงใหม่ๆ สะอาด ไม่มีแมลงวันตอม 3. เลือกกินอาหารที่สดใหม่ๆ ปลอดสารพิษ สารเคมี และยาฆ่าแมลง 4. เลือกดื่มน้ำสะอาดนะคะ อย่างน้อยวันละ 6-8 แก้ว และนมทุกวันอย่างน้อยวันละ 2 แก้วนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาดูอาหารที่ไม่มีประโยชน์คืออะไรนะคะ อาหารที่ไม่มีประโยชน์ก็คืออาหารที่ ไม่มีคุณภาพทางโภชนาการ ให้พลังงานสูงมากเกินไป จึงเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคอ้วน อาหารขยะนะคะจะประกอบด้วยอาหารคาวหวาน ขนม เครื่องดื่มที่มีปริมาณสูงของแป้ง น้ำตาล ไขมัน และเกลือ แต่มีโปรตีนและใยอาหารต่ำ นี่แหละค่ะ ก็คือความหมายของคำว่าอาหารที่ไม่มีประโยชน์นั่นเองนะคะนักเรียน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า อาหารที่ไม่มีประโยชน์นั้นมีอาหารอะไรบ้างนะคะ ข้อที่1เลยนะคะ ก็คืออาหารจำพวกของหมักดองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ของหมักดองที่เป็นผลไม้ดองนะคะอันนี้ก็จะเป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะนักเรียน ข้อที่2ก็คืออาหารที่ผสมสีนะคะ อาหารเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเยลลี่ต่างๆ หรือว่าขนมต่างๆที่เราชอบกินนะคะอาหารที่ผสมสีก็จะเป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ ต่อไป อาหารจำพวกน้ำอัดลม ช็อกโกแลต หรือว่าทอฟฟี่ หรือว่าลูกอมต่างๆนะคะ ไม่มีประโยชน์แล้วยังทำให้ เกิดฟันผุได้อีกนะคะนักเรียน ต่อไป ขนมกรุบกรอบนะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วนักเรียนชอบรับประทานกันใช่ไหมคะ ขนมนี้นะคะจะเป็นขนมที่ไม่มีประโยชน์นะคะนักเรียน ต่อไป อาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อไปนะคะ ก็คืออาหารที่ปนเปื้อนสารพิษนะคะ อย่างเช่น อาหารที่ผ่านการย่าง อาหารที่ผ่านการดอง หรือว่าอาหารที่ผ่านการใส่สารพิษนะคะ ต่อไปข้อที่6 อาหารขยะ อาหารขยะก็คืออาหารที่ มีจำพวกแป้งแล้วก็ จำพวกน้ำตาลมากเกินไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โดนัทพิซซ่าเบอร์เกอร์ต่างๆนะคะ หรืออาจจะเป็นมาม่าที่เราชอบรับประทานตอนนี้นะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คืออาหารที่ไม่มีประโยชน์นั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปเรามาดูข้อควรปฏิบัติในการกินอาหาร เราจะปฏิบัติอย่างไร ข้อที่1เลยก็คือกินอาหารให้ครบ 5 หมู่นั่นเองนะคะ แต่ละหมู่ก็จะให้หลากหลายและหมั่นดูแลน้ำหนักของตัวเองนะคะ ข้อ2 กินข้าวเป็นอาหารหลักสลับกับอาหารประเภทแป้งเป็นบางมื้อ อย่างเช่น มื้อเช้าเรากินข้าวยำใช่ไหมคะ มื้อเที่ยงเราอาจจะไปกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยจั๊บนะคะต่างๆก๋วยจั๊บหรือว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะ สามารถสลับกับ อาหารที่เป็นจำพวกแป้งได้นะคะ เพราะว่าอยู่ในหมู่เดียวกันกับข้าวนั่นเองก็คือคาร์โบไฮเดรตนะคะ เราสามารถที่จะสลับกันได้นะคะนักเรียน ต่อไป ข้อที่ 3 กินพืชผักให้มากๆและกินผลไม้เป็นประจำ ข้อที่ 4 กินปลาเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่และถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำ ข้อ 5 ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัย ข้อที่ 6 กินอาหารที่มีไขมันแต่พอควร ข้อที่ 7 หลีกเลี่ยงการกินอาหารรสหวานจัดและเค็มจัด ข้อที่ 8 กินอาหารที่สะอาดปราศจากการปนเปื้อนนะคะ ข้อที่ 9 กินอาหารให้ครบทั้ง 3 มื้อนะคะนักเรียนอย่าไปละเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้า มื้อเที่ยง หรือว่ามื้อเย็นนะคะ เราต้องกินให้ครบทั้ง 3 มื้อ ข้อที่ 10 ล้างมือให้สะอาดก่อนกินอาหารและหลังขับถ่าย ข้อ 11 ควรเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืน ข้อ 12 ควรใช้ช้อนกลางตักอาหารเมื่อกินอาหารร่วมกับผู้อื่น ข้อ 13 ไม่ควรเล่นหรือว่าพูดคุยขณะกินอาหาร ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ควรกินอาหารให้อิ่มพอดีไม่มากหรือน้อยเกินไป ทั้งหมดนี้นะคะ 14 ข้อนะคะ เป็นข้อปฏิบัตินะคะในการ กินอาหารนะคะ ต่อไปนะคะนักเรียนเรามาดูนะคะสรุปบทเรียนนะคะที่เราเรียนวันนี้เรื่องอาหารดีมีประโยชน์นะคะ สรุปก็คือเราต้องกินอย่างไรให้ปลอดภัยคะก็คือเราก็ต้องเลือกอาหารที่ดีมีคุณค่าทางสารอาหาร อย่างเช่นอาหารหลัก5หมู่นั่นเองใช่ไหมคะ แล้วก็อาหารที่ไม่มีสารปนเปื้อนหรือว่าสารพิษ แล้วก็อาหารที่สะอาดแล้วก็ถูกสุขลักษณะนั่นเองนะคะ ถ้าเราปฏิบัติได้ตาม3ข้อนี้นะคะคุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนนะคะก็จะมีสุขภาพร่างกายที่ดีนะคะ อาหารที่ดีไม่จำเป็นต้องราคาแพงนะคะนักเรียน ถ้านักเรียนทุกคนนะคะอยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เราก็ต้องรับประทานอาหารที่ดีและมีประโยชน์อย่างเช่นในรูปภาพนะคะ ถ้าเราอยากหุ่นดีหุ่นสวยนะคะ เราก็ต้องเลือกรับประทานอาหารนะคะ ที่มีประโยชน์นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เมื่อเรียนจบแล้วคุณครูก็มีภาระงานนะคะ เป็นใบงานนะคะ เกี่ยวกับการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นั่นเองนะคะ โดยคุณครูจะให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้มาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็คุณนักเรียนก็แยกนะคะว่าอาหารไหนมีประโยชน์ อาหารไหนไม่มีประโยชน์นะคะ คุณครูจะให้ตัวเลือกมาแล้วนะคะนักเรียน สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฮาซูฮาก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะนักเรียน เดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้นนะคะ ทุกคนก็ต้องติดตามนะคะสำหรับวันนี้นะคะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์